และในลำดับถัดไปนะคะ ดิฉันตื่นเต้นสุดๆค่ะ <laughs> เราอยู่ในงานนี้มาสามวันแล้วนะคะ เรายังไม่มีโอกาสต้อนรับบุคคลคนนี้เข้ามาในห้องเราเลยนะคะอ่าแต่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะปิดกิจกรรมกันนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับการนำเสนอผลการดำเนินโครงการนะคะ การอบรมสุขภาวะทางเพศค่ะ โดยใครที่ไหนคนนี้เลยค่ะ คนนี้ที่รออยู่นะคะค่ะ ท่านผอ.กรกนกศิริวงศ์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการมูลนิธิของเรานั่นเองนะคะ ขอต้อนรับท่านสู่ห้องกิจกรรมที่สามค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ดำเนินรายการนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยตื่นเต้นเหมือนกันได้ออกช่องสามนะเนี่ยนะคะ <laughs> ดีใจเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้กิจกรรมยุ่งดีนะคะ ได้ทำงานแบบโอ้โหคุ้มค่ามาก แล้วก็งานในครั้งนี้ก็ภาคภูมิใจนำเสนอนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ยังชมอยู่ที่ห้องที่สามนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับมอบหมายนะคะ มีมติร่วมกันว่าให้ผอ.กรมารายงานโครงการอบรมสุขภาวะทางเพศสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะคะทำไมผอ.กรจึง ได้รับมอบหมาย ให้มารายงานโครงการนี้นะคะ เพราะว่าใน อดีตตอนนั้นเนี่ยผอ.กรเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะคะ แล้วก็ได้ทำโครงการนี้เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษา สำหรับคนพิการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ โครงการอบรมสุขภาวะทางเพศเนี่ย เป็นยังไงทำไมถึงต้องทำโครงการนี้ มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรในการดำเนินงานจึงได้นำโครงการนี้ไปขอรับการสนับสนุนงบประมาณนะคะ ขณะนั้นเนี่ยผอ.กรก็พบว่า นักเรียนของเราเขา มีปัญหากับ การเปลี่ยนแปลงของตัวเอง คือ มีปัญหาเหมือนกับคนอายุ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ในผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกวัยทองใช่ไหมคะ คือปรับตัวไม่ได้ว่าเอ๊ะตัวเองเลือดจะไปลมจะมา อันนี้แต่จริงๆตอนนี้เขาบอกผู้ชายวัยทองก็มีนะคะ นะแล้วในเด็กก็เหมือนกันค่ะที่เขาต้องมาปรับเปลี่ยนสรีระตัวเองจากเด็กมากลายเป็นวัยรุ่นนะคะ จากวัยรุ่นตอนต้นเป็นวัยรุ่นตอนปลายอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเขาก็ต้องรู้และก็เข้าใจในสรีระความเปลี่ยนแปลงทั้งสรีระแล้วก็สภาพจิตใจฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนไปด้วย ก็อยากจะให้เขารู้ตรงนี้นะคะ และอันต่อไปก็คือว่าเรื่องเพศเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สังคมไทยมีความเชื่อกันว่า อย่าพูดนะลามกจกกระเปรตนะอย่าพูดนะไม่เอาไม่ดีไม่สุภาพเป็นเรื่องน่าอายนะคะมีปัญหาอะไรก็อย่าเล่าอย่าแสดงออกนะ ไม่เหมาะสมนะคะซึ่งพอคนที่เขามีปัญหาเรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเกี่ยวกับเพศเพศเขาก็จะไม่พูดก็จะเก็บ ปัญหานั้นไว้กับตัวเองนะคะก็ เห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเป็นทางออกที่ไม่ถูกนะคะอันต่อไปก็คือว่า เรื่องแบบนี้พอไม่ให้พูดเนี่ยคนก็อยากรู้จริงไหมคะอยากรู้จังเลยเนาะว่าเอ๊ะ พอไม่ให้พูดมันอยากรู้อ่ะเด็กก็ไปดูไปรู้ไปหมกมุ่นไปอยากรู้อ่ะพอไม่ให้ดูก็เลยอยากรู้ซะเลยนะคะแล้วเขาก็พออยากรู้แล้วก็ใช้วิธีการอยากรู้ที่ไม่ถูก ไม่ถูกวิธีนะคะ เอถ้าอย่างนั้นเราควรจะให้เขารู้ซะเลยแต่ให้รู้แบบถูกต้องจะดีกว่าไหมนะคะก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นค่ะ ซึ่งผอ.กรก็ขอรับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการกระทรวงศึกษาธิการได้รับงบประมาณในขณะนั้นน่ะนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น กว่าบาทเลยโอ้เยอะมากในสมัยนั้นนะคะเราจะไม่พูดหลักแสนเลยสมัยเป็นรองผอ.เนี่ยนะคะก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณหลายโครงการนะคะก็ภาคภูมิใจมากดีใจมากนะคะ เป้าหมายนะคะขณะนั้นเนี่ยนะคะเรามีเป้าหมายก็คือว่าเราจะจัด อบรมเป็นสองกิจกรรมนะคะกิจกรรมแรกก็จะเป็นการอบรมปรับฐานคิดให้สำหรับคุณครูและก็ผู้ปกครองปรับฐานคิดยังไงคะก็คือให้คุณครูและผู้ปกครองได้รู้ได้เข้าใจว่าณเวลานี้เนี่ย เราต้องเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำเรื่องเพศกับลูกๆของเราได้เรื่องเพศไม่ใช่เรื่องน่าอายเรื่องเพศไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดเรื่องเพศไม่ใช่เรื่องที่คุยกันไม่ได้ ต้องปรับฐานคิดใหม่นะคะแล้วเราก็มามองว่าเราต้องป้องกันดีกว่าเราจะมาแก้ปัญหา ป้องกันยังไงอย่างเช่นว่าเราต้องบอกให้เขารู้ว่าต้องดูแลสุขอนามัยเรื่องเพศตัวเอง ให้ถูกต้อง เขาจะได้ไม่เป็นโรค นะคะในเด็กผู้ชายวัยรุ่นเราเคยได้ยินเนาะสังคมสังคังใช่ไหมคะเราเด็กผู้ชายวัยรุ่นส่วนเด็กผู้หญิงก็มีนะคะมันมีการเก็บกงเก็บกลิ่นทำความสะอาดเราก็ต้องบอกให้เขารู้เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเป็นโรคเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรค เกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ย บางคนอายอีกไม่กล้าไปรักษาอีกนะคะฉะนั้นเราบอกเลยบอกวิธีการดูแลรักษาซะจะได้ไม่เป็นโรคหรือแม้แต่เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ เราเราจะบอกให้เขา delay sex delay คือ อย่าพึ่งนะลูก ยังไม่พร้อมนะลูกใจเย็นๆก่อนลูกเอาอะไรปิดไว้ก่อนลูกปิดมันไว้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะลูกใจเย็นๆยังไม่ถึงเวลานี่คือ delay รอรอให้ถึงเวลาถึงวัยอันสมควรค่อยมีเพศสัมพันธ์หรือว่า ถ้า delay อ่า no sex no sex ไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ห้ามก่อนหักห้ามใจนะลูกนะหักห้ามใจ หักห้ามใจแล้วก็ delay ถ้า delay ไม่ได้เราต้อง safe เมื่อต้องมีเพศสัมพันธ์เขาต้องรู้ว่ามียังไงปลอดภัยไม่ติดโรคและก็ไม่ตั้งครรภ์ นะคะฉะนั้นเราต้องแนะนำเขาดีกว่าเราจะไปแก้ปัญหาตอน เขาเกิดเหตุแล้วติดโรคแล้วหรือ ตั้งครรภ์แล้ว ฉะนั้นป้องกันซึ่ง เมื่อในอดีตเราจะไม่คุยและเราก็มองว่า อืมมันคุยไม่ได้สังคมไทยเราก็เลยมีคุณแม่วัยใส เยอะเลยนะคะสิบหกปี ก็ตั้งท้องมีลูกนะคะสิบเจ็ดปีก็มีลูกพาลูกมาสมัครเรียนในทะเบียนบ้านคุณพ่อยังเป็นเด็กชายอยู่เลยคุณแม่ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นเราเราคิดว่าป้องกันดีกว่าแก้นะคะก็เลย อ่ะได้รับโครงการนี้มาก็ตรงปรับฐานคิดก็คือให้พ่อแม่ให้คุณครูเนี่ยรู้ว่าแนะนำได้นะพูดได้นะเรื่องเพศมันไม่ใช่เรื่องลามกแล้วนะเราต้องคุยได้ต้องบอกได้แนะนำเขาได้อันนี้ก็คือปรับฐานคิดแล้วก็อยากให้คนที่มาอบรมในตอนนั้นเนี่ยสามารถที่จะไปเป็นวิทยากรสอนลูกในโรงเรียนของตัวเองได้ด้วยนะคะแต่ตอนนี้สี่สิบคนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ <laughs> ยังตามหากันไม่เจอเลยนะคะ ส่วนนักเรียนอีกสี่ร้อยคนทั้งประเทศนะคะเราก็จัดระยะเวลาห้าวันเลยนะคะให้ความรู้ในหลายๆเรื่องเรื่องสรีระนะคะเรื่องสรีระเรื่องสิ่งเหล่านี้ให้ความรู้เรามาดูวัตถุประสงค์เลยนะคะวัตถุประสงค์มันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะว่าทำไมต้องต้องตั้งทำไมต้องเรียนล่ะเราต้องการให้เด็กรู้สรีระค่ะ เด็กตาบอดเนี่ยเขามองไม่เห็น เขามองไม่เห็นพูดเด็กกันนะเด็กมองไม่เห็นกันฉะนั้นเด็กผู้หญิงเนี่ย ก็จะรู้แต่สรีระของตัวเอง รู้ว่าแขนหนูอยู่ตรงไหนลูกขาหนูอยู่ตรงไหนลูกอะไรเขาก็จะรู้สรีระของตัวเองนะคะเด็กผู้ชายก็จะรู้สรีระของตัวเองแต่จะไม่รู้สรีระของเพศตรงข้าม ไม่รู้นะคะพอเราถามเด็กผู้หญิงไหมลูกกระเดือก เด็กผู้หญิงก็ไม่รู้ไม่รู้จักลูกกระเดือก นะคะเพราะว่าเขาไม่มี ใช่ไหมคะเด็กผู้หญิงก็จะไม่รู้ว่าหนวดมันอยู่ตรงไหน เด็กนะพูดถึงเด็กอายุหกปีเจ็ดปีเนี่ยเขาไม่รู้ว่าหนวดมันอยู่ตรงไหน เออหนวดผู้ชายผู้หญิงไม่มีหนวดใช่ไหมลูกกระเดือกผู้ชายผู้หญิงไม่มีหรือแม้แต่หน้าอกของผู้หญิงเนี่ยเด็กเล็กๆก็จะคิดภาพไม่ออกว่าหน้าอกของผู้หญิงเป็นยังไงก็จะเข้าใจว่าสรีระคนอื่นก็เหมือนสรีระของตัวเองแต่จริงสรีระของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอวัยวะเพศแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันฉะนั้นเด็กก็ต้องเรียนรู้สรีระของตัวเองแล้วก็เรียนรู้ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปสรีระต่างๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเด็กในเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่เขากล้าพูดกับคุณครูเขาไว้ใจคุณครูเนี่ยเมื่อเขาวัยรุ่นเขาจะบอกคุณแม่ครับคุณครูครับผมมี มีผมขึ้นที่ อาจูของผมอะผมมันขึ้น เห็นไหมคะเขาเขาก็เรียก ตรงนั้นว่าผม คือมันก็เหมือนผมจริงไหมแต่มันไปเกิดตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ๋อ อันนั้นพอเป็นวัยรุ่นแล้วเกิดทุกคนเลยคุณคุณพ่อก็มีลูกก็มีฉะนั้นเด็กก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันมีทุกคนหรือในผู้หญิงที่มีรอบเดือนอันนี้เขาต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงที่ตามมาแล้วก็เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะทำให้เขา มีลูกได้ถ้าเขามีเพศสัมพันธ์ฉะนั้นเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะป้องกัน เรียนรู้ที่จะบอกว่าเออเมื่อถึงเวลาเขาโดนล่วงละเมิดหรืออะไรเขาจะร้องเขาจะบอกใครเขาจะทำยังไงเขาจะมีการปกป้องยังไงเขาจะมีการขอความช่วยเหลือจากใครแล้วก็ รู้เท่าทันคนที่จะมาล่วงเกินเขาล่วงละเมิดเขาหรือว่าหลอกลวงเขานะคะซึ่งผอ.กรมองว่า ทำไมอ่ะเราสอนแต่ให้ลูกรู้วิชาการเท่านั้นเลยแต่บางทีเรื่องความรักเราก็ไม่เคยสอน ลูกๆของเราในปีตอนนั้นนะคะที่ผอ.กรขออนุมัติโครงการมาเนี่ยก็มีเด็กโรงเรียนแห่งหนึ่งในมูลนิธิของเราเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาอกหักผูกคอตายที่หอพักเลย โอ้โห นะคะคงไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าโรงเรียนอะไรคือมันเศร้ามากเลยนะมันเศร้ามากเลยมันมีความรู้สึกว่า อืม เรื่องอกหักนี่มันถึงก็ต้องผูกคอตายเลยเหรอคนไม่เคยอกหักไม่รู้นะว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนนะคะแต่ว่าถ้าเราเราได้บอกลูกของเราตั้งแต่แรกว่าเออลูกหลายร้อยหลายพันคนนะเขาไม่ได้แต่งงานกับคนที่รักครั้งแรก อนุบาลหนึ่งมีแฟนชื่อนี้ป สี่มีแฟนชื่อนี้มห้ามีแฟนชื่อนี้มหกมีแฟนชื่อนี้เรียนอยู่ปีหนึ่งมีแฟนชื่อนี้ตอนทำงานที่นี่มีแฟนชื่อนี้สุดท้ายได้แต่งงานกับคนชื่อนู่นนะคะเห็นไหมคะฉะนั้นถ้าเราบอกลูกของเราให้ลูกของเรารู้ว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้แล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่ดีเราสามารถผ่านมาได้เขาอาจจะไม่รู้สึกเจ็บปวดบ้างมากสักเท่าไหร่คือช่วงนั้นอาจจะต้องร้องเพลงอกหักสักหน่อยละแต่พอผ่านไปสักหน่อยมันก็โอ้เป็นสบายๆ เหตุการณ์นั้นจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราได้รู้เรื่องเหล่านี้แล้วเราได้อบรมลูกเราตั้งแต่แรกนะคะฉะนั้นก็เลยต้องจัดอบรมนะคะแล้วลูกๆก็จะมีความรู้เรื่องพวกนี้ซึ่งผอ.กรมี มีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอกับทุกคนว่าโครงการนี้มันดีนะ มันดีมากๆและเราต้อง เราต้องพูดกับลูกเราบ่อยๆย้ำเขาบ่อยๆแนะนำเขาบ่อยๆเขาจะได้รู้มันไม่ได้เป็นการชี้โพรงให้กระรอก นะคะมันไม่ได้เป็นการชี้โพรงให้กระรอกนะคะเราจะต้องบอกลูกเราให้เขาเข้าใจว่า ถึงวันหนึ่งเด็กผู้หญิงจากการสำรวจจากการสอบถามจากการพูดคุยเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยเข้าใจว่าการที่เขายอมมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายนั่นหมายความว่าแสดงว่าเขารักผู้ชายคนนั้นและผู้ชายคนนั้นก็คือรักเขา ฉะนั้นนะการมีเพศสัมพันธ์กับความรักมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยถ้าไม่อย่างนั้นนะผู้ชายก็คงรักโสเภณีไปหมดแล้วจริงไหมเออผู้ชายที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงบริการก็แปลว่าเขารักผู้หญิงบริการคนนั้นสิ ไม่ใช่ใช่ไหมคะงั้นผู้ชายที่ไปฉุดคนมาข่มขืนข้างทางก็แปลว่าเขารักคนนั้นสิเขาถึงไปฉุดมาข่มขืนฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์ความต้องการทางเพศกับความรักมันคนละเรื่อง นะคะความรักคืออะไรเพราะเด็กผู้หญิงจะอ๋อพอถึงวันวาเลนไทน์อืมถ้าน้องรักพี่น้องก็ต้องยอมมีเพศสัมพันธ์กับพี่ถึงของขวัญวันเกิดพี่นะให้ของขวัญวันเกิดพี่ได้ไหมยอมมีเพศสัมพันธ์กับพี่เด็กก็เข้าใจว่าคนตาบอดก็เข้าลูกๆของเราก็เข้าใจว่านี่คือความรักแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะฉะนั้นเราก็ต้องอธิบายให้ลูกเราฟังฉะนั้นโครงการนี้มันจึงมันโอเคอ่ะมันอยากเล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องเพศมันพูดได้แล้วพูดในอารมณ์ที่ปกติมันก็ไม่ใช่เรื่องลามกจกกระเป็ดไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายอะไรเลยนะคะแล้วลูกเราก็จะต้องเล่าให้เราฟังว่าเขามีผดมีผื่นมีเกิดเหตุอะไรยังไงต้องรักษาเพราะโรคเหล่านี้มันมีมีมะเร็งปากมดลูกมีโอ้ยเริมโอ้มีเยอะแยะเลยใช่ไหมคะฉะนั้นวัตถุประสงค์เราก็ต้องการให้ลูกๆของเราได้มีความรู้เรื่องเหล่านี้แล้วก็เป็นเรื่องที่ ต้องต้องสอนต้องบอกต้องแนะนำแล้วต้องเปลี่ยนความคิดแล้วว่า เราต้องแนะนำเราต้องสอนถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเกิดเหตุแบบนี้แล้วทำให้เราต้องแก้ปัญหาหรือทำให้เราต้องเสียใจนะคะเด็กๆตาบอดเขาก็เป็นคนคนหนึ่ง ฮอร์โมนเพศความต้องการทางเพศหรือสรีระ ระบบ สืบพันธุ์ก็ยังปกติฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะให้กำเนิดบุตรหลานได้นะคะฉะนั้นเราจะไปปิดกั้นสิทธิตรงนั้นเขาไม่ได้แต่เราต้องให้ความรู้เขาให้เขารู้ว่าเขาต้องปฏิบัติตัวอย่างไร นะคะเขาถึงจะ มีความสุขไม่ได้เกิดปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นตามมานะคะแม้กระทั่งการการคุมกำเนิดวิธีการต่างๆการวางแผนครอบครัวนะคะคนตาบอดก็จำเป็นต้องรู้ว่า ยาคุมมีกี่ประเภทนะมีประเภทกี่เม็ดเม็ดไหนบ้างเป็นยังไงยาคุมฉุกเฉินเป็นยังไงแม้กระทั่งถุงยางสำหรับผู้หญิงก็มีไม่ได้มีเฉพาะถุงยางของผู้ชายอันนี้บางทีเราก็ไม่เคยรู้ใช่ไหมคะเราก็ต้องแนะนำเขาไอ้ก่อนเจ็ดหลังเจ็ดคือยังไงแบบไหนอันนี้ควรควรจะต้องแนะนำนะคะก็เลยทำโครงการขึ้นแล้วก็ ผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยเกินคาดเลย เราได้รับจริงๆก็คือเด็กเข้าใจ แล้วกิจกรรมพวกนี้ต้องคือชวนชวนคุยชวนพูดมีกิจกรรมไปด้วยมีนันทนาการไปด้วยมีการเล่นเกมไปด้วยเด็กๆเขาก็ไม่รู้ เขาก็แบบเพลิดเพลินไปแล้วก็ ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเล่าให้เราฟังได้เราก็จะเข้าใจเขาแล้วก็เกิดการหล่อหลอมพฤติกรรมเกิดความไว้วางใจขึ้นระหว่างคุณครูกับนักเรียนเกิดความไว้วางใจเขาก็จะเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เราฟังและถ้าเราเข้าใจเขาเราก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับเขาฉะนั้นความคาดหวังก็คือเราก็ต้องการให้บรรลุวัตถุประสงค์ข้างต้นนั่นแหละว่าเด็กต้องมีความรู้เด็กต้องมีความเข้าใจเด็กต้องสามารถที่จะ มีวิธีการที่จะ อะไรล่ะคะ หักห้ามมีวิธีการที่จะต่อรองเมื่อมันเกิดเหตุอยู่ในสถานการณ์คับขันก็จะต่อรองยังไงไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นและเด็กก็ได้ความรู้ตรงนั้นมาด้วยนะคะก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้ดำเนินการจัดทำทั่วประเทศเลยนะคะขอนแก่นร้อยเอ็ด เพชรบุรีสงขลาเด็กๆก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมลพบุรีนะคะอันนี้ต่อไปก็จะเป็นภาพถ่ายต่างๆที่เราไปร่วมนี่เป็นภาพที่ หาดใหญ่นะคะเด็กๆที่สงขลาสนุกมากเด็กๆที่สงขลาสนใจมากแล้วก็ต้องขอชื่นชมผอ.แวอารงนะคะอาจารย์ อาจารย์สุภชัยนะคะในขณะนั้นเนี่ย เห็นว่ามันสำคัญแล้วก็ทำโครงการต่อเนื่องมีการจัดอบรมเรื่อยๆเลยนะคะย้ำอ่ะนะคะเพราะบางเรื่องเนี่ย มันก็ลืมได้อ่ะมันพอแผ่วไปมันก็เอออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จำเป็นต้องย้ำย้ำกันเรื่อยๆก็ทำให้โครงการนี้เนี่ย เกิดประโยชน์กับเด็กๆแล้วก็คุณครูก็เข้าใจวิธีการที่จะให้คำแนะนำด้วยนะคะผอ.กรก็อยากจะขอบคุณทางกองทุนนะคะกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการว่าคุณได้ สร้างบุญอันยิ่งใหญ่มากเลยที่คุณอนุมัติงบประมาณนี้มาให้นะซึ่งในขณะที่ดิฉันไปนำเสนอโครงการเนี่ยกรรมการก็มีคำถามซึ่งดิฉันฟังแล้วก็อืมนะคะ อ่ะ ในวิชาสุขศึกษา กำหนดไว้แล้วแปดสาระเด็กต้องเรียนเรียนรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ทำไมจะต้องจัดอบรมต่างหากอีก ดิฉันได้ยินก็อืมก็จริงอ่ะ จริงแล้วทำไมต้องจัดอบรมอีกแปลว่าครูที่มันสอนไม่ได้เรื่องใช่ไหม <laughs> นะคะดิฉันก็ฟังแล้วก็จริงนะคะแต่ดิฉันก็อยู่ในใจพูดในใจแล้วก็ตอบไปว่าอืมก็จริงอ่ะนะคะแต่ว่าดิฉันต้องการที่จะเข้มข้นจริงๆเพราะว่าต้องการเอาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาพูดคุณครูก็คือคุณครูก็สอนตามหลักการสอนตามหนังสืออยากให้เด็กเขาได้รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการนี้จริงๆนะคะ ก็ดีก็เหมือนกับว่าเด็กๆเรียนดนตรีกับคุณครูที่สอนดนตรี กับเด็กๆได้เรียนดนตรีกับ กับโอ้โหนักดนตรีระดับ ประเทศหรือระดับชาติ สมมุติเราได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดธงชัยจริงไหมคะอย่างนั้นมันจะดีกว่าไหมอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเข้มข้นจริงๆอยากจะลงลึกในเรื่องสรีระต่างๆก็เลยได้รับอนุมัติโครงการมาก็ดีใจนะคะขอบคุณจริงๆเลยอยากจะฝากขอบคุณไปยังกองทุนให้กองทุนได้ยินเราแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่ามันดีจริงๆปีนี้เราจะขออนุมัติอีกเราจะขออีกเพราะเด็กก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะเป็นคนใหม่มาเรื่อยๆคุณครูของเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะมีการลาออกแล้วคนใหม่เข้ามาก็เราก็อยากได้รับการสนับสนุนแล้วก็คิดว่าวันนี้ที่ผอ.กรมานำเสนอมันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ได้ฟังในวันนี้ด้วยนะคะก็คงจะทำให้เราได้รับประโยชน์และลูกๆของเราก็ได้รับการดูแลอย่างดีด้วยนะคะ หากใครสงสัยอะไรถามมาในแชทได้นะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยที่ ที่มารับฟังผอ.กรในช่องที่สามนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีไม่ทราบว่าน้องหญิงอ่านในแชทมีใครถามไหมคะจะตอบ <laughs>
ยังไม่มีท่านไหนฝากคำถามไว้ค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่มีใครกล้าถาม หนึ่งไม่มีคนกล้าถามสองก็คือเขาพูดเก่งมากพูดอะไรคนเข้าใจหมดเลยค่ะ <laughs> พูดอะไรเข้าใจหมดเลย
สองค่ะข้อสองค่ะ
<laughs> ไม่รู้อันไหนกันแน่นะ เอาประโยชน์เข้าข้างตัวไว้ก่อนนะคะก็เหมือนเวลาเราเป็นครูเนี่ยเวลาสอนแล้วเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ยต้องพิจารณาเหมือนกันนะเอ๊ะเราสอนไม่รู้เรื่องหรือเปล่าหรือเด็กหรือปรักปรำแต่เด็กอย่างเดียวว่าเด็กก็ไม่ได้เรื่องเลยเรียนไม่เก่งนะคะฉะนั้นก็ต้องดูดูตัวผู้สอนด้วยเหมือนกันเนาะก็ขอขอบคุณช่องสาม ได้ออกช่องสามนะเนี่ยไม่เรียกว่าห้องหรอกมันเชยเรียกช่องสามนะคะที่ให้โอกาสผอ.กรมานำเสนอโครงการวันนี้ขอบคุณน้องหญิงนะที่เป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็หากทุกท่านสงสัยอะไรอยากจะสอบถามเกี่ยวกับโครงการนี้หรืออยากจะเชิญผอ.กรไปพูดคุย แม้แต่ผ่านซูมเนี่ยก็ดีนะคะเราไม่ต้องเจอหน้ากันก็ได้คุยกันรู้เรื่องเนาะก็ขอให้ เชิญมาอย่าได้เกรงใจนะคะยินดีที่จะดูแลทุกคนเพื่อลูกๆของเราขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ